แล้วอยู่ๆไฟก็ดับ แล้วอยู่สีเขียวเข้มก็จะเดินมาหากูเว้ยกูรีบเดินมาหามึงเลยหยง
สีเขียวหรือสีส้มนี่แหละเข้ามาแล้วห้องตรงไฟอ่ะมันก็ปิด
กูพูดไปโอไม้ได้
กูกูกับหยงอ่ะพูดไม่กันได้กูอยู่ด้วยกันตลอด
อ่ะ
โอ้โห
โอ้ไม่
พี่ร้านทำไมพี่ทำอย่างนี้
ทุกคนจะรู้นิสัยพี่ดีพี่ไม่เคยอุกอาจ
กูอยู่มึงทุกเวฟอ่ะตกมีกูอยู่มึงตลอดแล้วแต่มึงแล้วแล้วแต่มึงจะเชื่อกันละ
ทำไมต้องไปกูอีกแล้วเนี่ย
โอ้ยอยากเป็นฆาตกรเว้ยมันต้องรีบฆ่าเข้ามากันเยอะไปไรเฮียมึงจะบอกว่านั่นไงเฮีย
ครับ
เหลือแกคนเดียวเลยเนี่ย
ไอหยงแม่งไปทำบ่อยมากเลยไม่ไม่ยอม skip อะ
ขอตกคนครับ
ชิชิบหายชิบหายชิบหายรีบรีบแก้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 กูจะโดนฆ่ากูจะโดนฆ่ากูกูจะโดนฆ่ากูจะโดนโอ้โหตายคู่ด้วยกูขอบอกเลย ทุกคนเห็นความผิดปกติไหมอ่ะโอไมโอไม
ครับ
อ่ะโอไมได้สแกนบัตรไหม
ไอ้สแกนนั่นเหรอ
ใช่
กูยืนกวนตีน
มึงทำให้กูเสียปุ่มฟรี
ใส่กูที่กูไปยืนกวนตีน
ไม่มันเป็นภารกิจที่ไม่มีใครมีแล้วโอไมไปยืนตรงนั้นน่ะถามก่อนใครพูดกันได้บ้างนะ
เราพูดใครไม่ได้เลยเพราะ
ผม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 กำลังจะมาแก้ไฟแล้วมีคนแก้ไฟแล้วอ่ะ
เมื่อกี้เดินเดินไปหาเดินกำลังไปแก้ไฟแล้วลิฟต์แก้เสร็จหมด
เหลืองม่วงชมพู
ตัดสามคนนี้ออกไปปึ๊บ
เวลาสแกนอ่ะแล้วมีคนชื่อข้างใต้อ่ะนั่นแสดงคนนั้นไม่เป็นใช่ไหม
ไม่เป็นนะร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ไม่เสร็จเลย
แล้วพวกแล้วพวกแกไปแล้วพวกแกไป stack กันสามคนเหรอ
ใช่ไงพี่
ใช่
ผมไปสแกน
อืม
กูก็ได้อะ
ผมผมผมอะลงมาแก้เสาเทสลาอยู่ซ้ายล่างแล้วก็กำลังจะขึ้นไปแก้ไฟแล้วก็มีคนแก้เสร็จ
มันวิ่งทำ quest ที่ห้อง specimen
ใครโหวตกูเนี่ย
กะว่าจะกลับมาที่แอดมิน
งั้นแปลว่าศพไม่ได้อยู่ศพไม่ได้อยู่ที่ขวาศพต้องอยู่ที่ซ้ายมันก็ตรงกลางเสียปุ่มฟรีไปแล้วอ่ะเมื่อกี้คนปะประยุทธ์เดินมาได้น่าสงสัยมาก อยู่ๆก็จะเดินมาฆ่าแบบปิดไฟปุ๊บเดินมาฆ่าเลยอะเมื่อกี้โคตรใช่อ่ะทุกคนเห็นน่าจะ <laughs> กลัวอะไรตัว
ตายจะกูตาย
ตัวสงสัย
ชมพูตาย
เอ้า
ผมว่าน่าจะอยู่ขวาบนขวาบนมัน
อัน อันนี้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่าตัวพูดเลย
อันนี้ไม่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกับสีชมพูนะเขาคือตอนเนี้ยที่เขาบอกที่เขากำลังสงสัยคือคือลิสเมื่อกี้เขาผ่านจากลิสตรงห้อง med bay ไอห้องสแกนผ่านมาปุ๊บแล้วเขาก็ลงข้างล่างปุ๊บแล้วเขาก็มาตรงตรงแอดมินอะแล้วเขาก็เจอตัวใช่ไหม
ใช่
แล้วลิสมาได้ไง
ขอขอผู้ข้อมูลอันนี้กูกำลังจะไปดูกำลังจะไปดูชีพจรเว้ยกูเห็นสีเขียวเข้มเดินยืนอยู่เว้ยแล้วอยู่ๆไฟก็ดับแล้วอยู่สีเขียวเข้มก็จะเดินมาหากูเว้ยกูรีบเดินมาหามึงเลยหยง
ผมผมก็ตอนแรกอะตอนแรกผมจะเดินลงไปห้องชี้ขวาล่างนะเออผมก็เดินไปดูแล้วก็เห็น เห็นโต๊ะแล้วคราวนี้ผมก็เดินเข้าไปใกล้ก็เออเห็นคุณอยู่ผมก็เลยเดินออกมา
ได้ที่คุณเดินมามันมันเหมือนมันเหมือนคุณจะมาฆ่าแล้วแต่ว่าคุณเห็นคนไงคุณก็เลยไม่มา
เอาอย่างนี้ดีกว่าตอนไฟดับอยู่ไหน
ไฟดับล่าสุด
ตอนไฟดับ
ทุกคนอยู่ไหน
ตอนตอนตอนไฟดับ
มาแก้ไฟเจอ
ไฟดับเออเมื่อกี้ผมอยู่กับไอโยง
ที่ไหนอยู่กับยงที่ไหน
ตอนแรกก่อนไฟดับอยู่กับโอไม้ที่บจ
เออตอนไฟดับอยู่กับโอ้ไม้เอ้ยช่วยกูจะอยู่กับตัวเองไอ้เหี้ยกูอยู่กับโยงตรงที่ประจร
ไฟปิดอ่ะ
รันอยู่ห้องไฟอยู่แถวแถวห้องไฟอยู่
จำได้ว่าจำได้ว่าตอนตอนตอนเดินไปแถวห้องไฟห้องกล้องมีมีอยู่สองคนมั้ง
ใครดูกล้องใครดูกล้อง
เราอยู่กับสีชมพูในตอนที่ไฟดับแรกๆสีชมพูกับเราอะแก้ไฟด้วยกัน แล้วก็วิ่งอยู่ด้วยกัน เออ ใช่แล้วทีนี้ก็เห็นว่าสีสีเขียวก็เข้ามาสีส้มก็เข้ามา
เออ
ทีนี้เหมือนตอนนั้นสีเขียวหรือสีส้มนี่แหละเข้ามาแล้วห้องตรงไฟอะมันก็ปิด
แล้วแล้วตอนที่ปิดไฟลิสอยู่ไหน
อยู่ไหน
ตอนที่ปิดไฟถ้าปิดไฟรอบแรกอ่ะตอนที่น้องเดินผ่านพี่คือน้องอยู่ห้องข้างบนแล้วน้องเดินลงมาตรง
เวลาจะหมด
ห้องแอดมินน้องมาเช็คจรแล้ว
กูอะคลิปอยู่คนเดียวนะ
ทุกคน
เวลาคุยกันให้ข้อมูลอะรักษาเวลาด้วย
ทุกคนเดี๋ยวผมพูดอะไรให้ฟังคือตอนเมื่อกี้เห็นเขาบอกว่าสีส้มกับสีเขียวเข้มเนี่ยเดินขึ้นไปใช่ไหมแล้วตอนนั้นจะมีพี่รันกับพี่แมวส้มใช่ไหมแล้วไฟมันดับพอดีใช่ไหมล่ะมีสิทธิ์ไหมที่แบบว่าตอนนั้นน่ะตอนไฟดับแต่ double double kill แต่มัน double kill ไม่ได้มันก็เลยมี kill นึงไงผมคิดงั้นนะผมคาดเดาว่าสีเขียวเข้มเนี่ยไม่ก็สีดำเป็นตอนนี้ทำอะไรกินกันภารกิจแล้วผมไปดูแอดมินเลยอุ๊ยพี่รันทำอะไรหาไม่เจอโอ้นี่เปลี่ยนอันก็ดีแล้วกดไปให้ไหน
ห้องไฟป่ะ
อ่าแอดมินไม่ใช่ห้องไฟ
โอ้โห
ไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวนะ
เห็นสีเขียวเห็นเห็นหมวกหมวกทหารแล้ววิ่งลงไปแต่ไม่รู้ว่าใช้
ผมอยู่ห้องกล้องเว้ยแล้วคราวเนี้ยผมก็เดินลงมาห้องมอนิเตอร์
ขอถามสีเขียวเข้มก่อนว่าสีเขียวเข้มสงสัยใคร
ผมไม่มีข้อมูลอะผมไม่ได้อยู่ตรงจุดเกิดเหตุอะมาผมดูชีพจรก็เห็นสีเหลืองตาย
ตายเพิ่งตายเพิ่งตายหรือตายนานแล้วผมอยู่กับผมอยู่กับพี่รันตอน med bay ตอนไฟดับดับมีคนตายยังตายตอนไหนครับนี้ตายตอนตายตอนประมาณไหน
มีตายตายปุ๊บโอไมก็วิ่งไปเจอศพ
พี่รัน
กูพูดไปโอไมได้
กูกูกับหยงอ่ะพูดไม่กันได้กูอยู่ด้วยกัน
อ่ะขอ confirm ตอนเนี้ยนะในฐานะของนักสูตรกูกูใส่หมวกแล้วกูใส่หมวกแล้วโอเคคือจำตอน wave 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 ที่พี่รันอยู่กับอ่าสีชมพูได้ไหมแล้วดูห้องกล้องแล้วเห็นบอกบอกว่าสีส้มกับสีเขียวเข้มเดินไปแล้วไฟดับใช่ไหม
อืม
มีโอกาสไหมที่ตอนนั้นน่าจะมีการ double kill แบบพยายามจะ double kill มันเหลืออยู่แค่นี้จริงๆ ซึ่งผมสงสัยตั้งแต่ wave ตั้งแต่ wave ตั้งแต่ wave ที่แล้วกับอีก wave หนึ่งอะ
มันชัดเจนอยู่แล้วตอนเนี้ย
ผมว่า ไม่ใช่ผมอะ
มันใช่คุณนั่นแหละ คุณอะเดินน่ากลัวมากๆเลยเว้ย
ครั้งที่คุณเรา
แล้วคือเดินเดินเหมือน
เอาเชี่ย
เดินเหมือน วิ่งมา
เชี่ยเชี่ยมันเป็นไปได้ไงวะ
โอ้โห
โอ้ไม่
พี่ร้านทำไมพี่ทำอย่างนี้
กูวิ่งมาแล้วมึงใช่เลยจ้า
พี่มันจะจบแล้วพี่มันก็ไม่ต้องขนาดนี้วะเฮีย
ทุกคนจะรู้นิสัยพี่ดี พี่ไม่เคยอุกอาจ
แล้วแต่มึงแล้วแล้วแต่มึงจะเชื่อกันละพี่พี่รอไปแก้ไฟแล้วแล้วพี่ก็ทำอย่างนี้
อ่ะก็คิดเอานะหยง พี่อยู่กะเต๊ะเมื่อเว็บก่อนอะที่มีคนตายอะแกก็คิดดูว่าคู่หูแกน่าไว้ใจแค่ไหน
เอากูอยู่มึงทุกเว็บอะตบมีกูอยู่มึงตลอด
ทำไมต้องไปกุยเยอะเนี่ย
ตามสัญชาตญาณแพ้ก็แพ้ชนะก็คือชนะ
เออมันก็แค่เกม
พี่เล่นแบบฉลาดนะพี่ไม่อุกอาจพี่บอกเลย
เออผมผมก็นึกอยู่เพราะมัน
เอาหยง
เหมือนฆาตกรมันเล่นไม่เป็นนะเพราะมันปิดไฟมันไม่ยอมปิดประตูครับประเด็น
โหวตซะก่อนจะหมดเวลา
หยงจะหมดเวลาแล้ว
ยี่โดนหลอกไว้เด็กเหี้ย
รู้ตัวนี่โดนซื้อใจยังไม่รู้อีกเหรอ
ไอ้เหี้ยหยงไอ้เหี้ยโดนซื้อใจอย่างแรงเลยนี่หว่า
โอ้ย
โอ้ยสุดยอดเลยหยง
ยงพี่รักยงมากเลยเราชนะแล้วยง
หมูปลาทองเลยหยง